กับชาวบ้านในพื้นที่เลยคือเงินเขาได้น้อยมากอ่ะเพราะว่ามันขายได้น้อยแต่เขาจำเป็นต้องอยู่เพราะว่าถ้าเขาย้ายออกไปเนี่ยพระที่อยู่ในวัดเนี่ย เสร็จเลย ออกไปก็ไม่มีใครดูแลเลย
ใช่
นะฮะ
ใช่ครับ
นี่คือเรื่องจริงถูกไหมฮะ
ครับ เรื่องจริงเลยครับคือยังไงอ่ะบางคนก็จะไปอยู่นอกพื้นที่ก็จะไปอยู่ที่ไหนอ่ะเราเกิดอยู่ที่นี่อ่ะ
อืม
เราจะไปตั้งรกรากจะไปนับหนึ่งใหม่ข้างหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนอ่ะพี่ มันก็ลำบาก นอกจากบางคนเนี่ย เขาแบบมาจากนอกพื้นที่มาได้แฟนอยู่ทางแถว3จังหวัดอะไรแบบนี้ เขาก็พอได้มีที่ไปหรือมีญาติทางภาคอื่นก็พอได้ไปอยู่ ไปตั้งรกรากใหม่หาพื้นที่ใหม่ทั้งที่ไม่อยากทิ้งพื้นที่หรอกพี่แต่จะให้ทำยังไงอ่ะพี่เขาโหดร้ายมากครับพี่เอาจริงๆครับพวกเขาโหดร้ายมากเขาแบบความเป็น เขาเห็นเราเหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเขาถมถุยเราอย่างที่ พี่ไอพี่ทองออกมาพูด ตลอดนั่นแหละที่ผมได้กดดูอะไรแล้วแต่เนี่ยคือมันใช่เลยครับพี่มันชัดเจนเลยเขาถมถุยแล้วเขาแบบมองเราเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นสัตว์ หนึ่งเท่านั้นเองเขาไม่ได้มองเราเป็นแบบเป็นมนุษย์ด้วยกันกับเขา
อืม
เขาไม่ได้มองเราแบบนั้นครับแต่เราเนี่ยคือว่า ให้เกียรติเขาตลอด
ทั้งที่เราอยู่ในพื้นที่มานานแล้วก็รู้จักกับเขาด้วยเหรอฮะ
ครับใช่ครับแต่เขาจะไม่ให้เกียรติอะไรเราเลย แต่ต่อหน้าเนี่ยบางทีก็อาจจะคุยกันก็โอเคแต่เอาจริงๆเนี่ยเขาไม่ให้เกียรติเราเลยครับพี่ไม่ให้เกียรติเราเลย
มันไม่ใช่แค่คนกลุ่มหนึ่งของมุสลิม
เขา ไม่ใช่
แต่ว่ามันเป็นชุมชนใหญ่ที่เขาคิดอย่างนี้กันเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ครับเขาคิดกันอย่างนี้กันหมด เขาคิดกันอย่างนี้แหละ ถ้าคนนอกพื้นที่เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้หรอกครับคนภาคเหนืออีสานภาคกลางเนี่ยเขาแค่อ๋อคนมุสลิมเขาไม่กินหมูนะเขาผู้หญิงเขาคุมฮิญาบเขาคิดได้แค่นี้
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับคนมุสลิมไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่ ผมเคยได้ไอ้เป็นไอ้นั้นไอ้เขาเรียกอะไรอะหนังสือเรียน เพราะเราอยู่ในพื้นที่ไงที่บางทีเราก็จะได้มา ที่เขาสอนตามปอเนาะตามตาดีกาอะไรแบบนี้เนี่ยและพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยนะ
ครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยครับ
ครับเขาสอนตามปอเนาะเนี่ยตามมัสยิดอะไรก็แล้วแต่ของเขาเนี่ย เขาจะเขียนหัวข้อไว้เลยว่า เขามีแผนผังไว้เลยหน้าแรกเนี่ย คน ศาสนาอิสลาม
ครับ
คนนับถือศาสนาอิสลามเนี่ย ได้ขึ้นสวรรค์หมด คนนับถือพระพุทธรูปคือคนพุทธนี่แหละคนพุทธคนคริสต์อะไรก็แล้วแต่ฮินดูเนี่ยไอ้พวกนี้คือพวกไม่ยอมรับพระเจ้า คือเขาบอกแล้วไงศาสนาก็คือเอาโลกเขาเนี่ย สร้างโลกคือสรุปคือง่ายว่าสร้างเราทุกคนนี่แหละสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทำไมเราไม่นับถือพระเจ้าเขาไอ้เขาจะมองเราเป็นเหมือนแบบคนหักหลังอะพี่ เพราะอะไรเขาถึงมีแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนก่อการร้ายอะไรประมาณนี้แหละถ้าคนที่ว่าโอ้รุนแรงก็จะไปทางนั้นเลยแต่ยังไงก็ต้องมีเขาต้องมีแบบนี้แหละ
อืม
เพราะมันเป็นมาตรการหนึ่งของเขาที่จะ เขาเรียกอะไร ทำให้ศาสนาอื่นอยู่ไม่ได้ ถือถ้าอยู่ได้ก็ต้องเปลี่ยนศาสนาไงพี่ถ้าพระนี่ตัวดีเลย เป็นคนสอนให้คนเนี่ยไปนับถือ ศาสนาอื่นอะไรประมาณนี้แหละเขาจะมองแบบเหมือนเป็นแบบศัตรูคู่อาฆาตเนี่ยแหละกับพระเนี่ย เขาฆ่าอะไรเขาฆ่าเลยพี่ต้องใช้คำอย่างนี้เลยแต่เขาทำร้ายแล้วเขาทำร้ายเลย
แล้วเขาทำมาต่อเนื่องเนี่ย ตั้งแต่คุณนุเด็กๆเลยเนี่ย50 ปีเนี่ย ภาครัฐเขาไม่จัดการเขาจับไม่ได้เหรอ
ครับ ผมว่าภาครัฐเขารู้นะว่าอะไรคืออะไรเขารู้หมดเพราะผมเคยคุยกับหน่วยงานทหารพรานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาลงมาอยู่ในพื้นที่จริงเนี่ย ทุกหน่วยที่ย้ายเข้ามาเขาจะสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อย ตามกองกำลังเนี่ยพอคุยกับเขาเนี่ย ทหารเขาบอกเลยเขาว่าเขาไม่มีหน้าที่มาจับ เพราะข้างบนไม่ได้สั่ง ให้จับ แค่ว่ามาอยู่เพื่อ เรียกอะไรมาปรามแค่นั้นเอง แต่เขาบอกว่าเขารู้นะรายชื่อผู้ก่อการร้ายมีกี่คนอยู่ตรงไหนพื้นที่ไหนเขารู้หมดแต่เขาจับไม่ได้เพราะว่า
นี่
เขาไม่ให้จับข้างบนไม่ให้จับ หน่วยเหนือไม่ให้จับอะไรอย่างนี้แหละแต่ทุกคนจะพูดอย่างนี้หมดเลยพออยู่นานๆจะได้คุกคีไงพี่เขามาอยู่ในหมู่บ้าน ทหารอะไรก็แล้วแต่เราก็ได้คุกคีก็ได้พูดคุยอะไรก็แล้วแต่จนเกิดการไว้ใจกัน เขาก็บอกอย่างนี้เกือบทุกคนแหละครับทหารที่ลงในพื้นที่
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อกี่ปีที่แล้วที่ว่าทหารถูกสั่งมาว่าไม่ได้มีหน้าที่จับ
ก็
ที่คุณได้ยิน
หลายปีที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดครับเป็นแบบ
ประมาณกี่ปีแล้วฮะประมาณโดยประมาณฮะว่าไม่มีหน้าที่จัดการ
ตลอด
แค่มาอยู่แค่ปาล์มเนี่ยฮะทั้งที่รู้ว่ามีการฆ่าคนไทยพุทธในพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆ
ก็ตั้งแต่เหตุที่เหตุการณ์เกิดนี่แหละครับ